Pickup Vintage Noiseless เสียงมันเบากว่า Pickup Fender ตัวธรรมดาเหรอครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่ครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับถ้าใช่ครับเอาก็คือถ้าเป็นคลาสสิกนะครับผมคลาสสิก Noiseless ยุคแรกๆครับผมจะบางๆหน่อยเพราะว่าแต่ว่ามัน
อ๋ออ๋อ วินเทจอ่า
แต่ว่าเขาใช่ครับแต่ว่าเขาทำมาเพื่อรองรับกับ boost นะครับผมเพราะเหมือนตัวอีแคปตันครับผมมันจะมี boost เห็นไหมครับ
ก็ต้องใส่บูทอืม
อ่าใช่ครับพอเพิ่ม boost ออกมาคือมันสู้ได้ครับผมแล้วก็มันดังขึ้นโดยด้วยเสียงจี่ก็น้อยลงเพราะว่าเขาเป็นอนุกรมนะครับผมมันเป็นระบบ pickup อนุกรมสองชั้นแต่ว่าด้วยแม่เหล็กที่เขาใส่มาครับยุคแรกๆมันจะบางเบาหน่อยครับผม
เออ อืม
ครับ เบาครับผมมัน
อ๋อเออใช่
ไม่โปร่งครับมันไม่โปร่งแบบ single coil แบบ แบบธรรมดาครับผมไอ้นี่มันจะโปร่งโปร่งโปร่งแบบสูงกว่าครับผมแล้วก็ความไวในการรับมันครับผมไอตัว
อืม
Noiseless ถ้าเป็นคลาสสิกจะเบาทั้งของเบสของกีตาร์เบาหมดครับผม ครับเพราะว่ามันเอาเขาทำไว้รองรับกับ
อ่า
boost ครับผม
คือพูดง่ายๆว่าต้
แต่ถ้าไปอัดกับ amp แรงๆหรือว่าใช้ไอ
องใส่บูท
ต้องใส่ boost หรือว่าถ้าเล่นกับเสียงแตก gain แรงๆพวกนี้เขารับได้ครับผมก็เล่นได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเล่น clean ธรรมดาครับผมอาจจะเบาไปหน่อยครับเบาเบาหน่อยรุ่นนี้ ไม่เหมือน Lead Sensor Lead Sensor มันจะแรงกว่าครับผมถ้าเทียบกับ Lead Sensor Lead Sensor จะ
แต่เซนเซอร์แรงแรงกว่าหนากว่าอืม
ดังไปกว่าสักนิดครับผม
อืม
แรงแรง แรงกว่าหนากว่าครับผม Noiseless นี้บางบางเลยครับผมเป็นตัวผมว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเรื่องการใช้งานนะครับผมถ้าเอามาเล่น clean ทั่วไปนี่คืออย่า เล่นเลยดีกว่าครับผมถ้าเป็นไอ้ Noiseless คลาสสิก อืม
วินเทจวินเทจ
หมายถึงว่าเวลาถ้าใส่รวมกันแล้วพอใส่รวมกันกับเฟนไอ้กับแก้ปกติธรรมดานี่มันจะเบากว่าเห็นได้ชัดเลยถูกไหม
เบากว่าครับเป็นเบากว่าครับเบากว่าเลยครับเป็นแล้ว
อืม
ครับผม มัน
เหมือน
เอาพุทมันออกมาน้อยมากครับเป็นครับ
เหมือนกับว่ามันทำออกมาเพื่อให้มีตัว
อืม ไอ
boost ช่วยถูกไหมมันถึงจะ พอดี
ใช่ครับ อ่ะใช่ครับผม
อืม
อืม
ถ้าไม่มี boost มันจะไม่พอดี
อ๋อ
ครับ
อืม
ใช่ครับข้างในก็เป็นแม่เหล็กเซรามิกตะเกียบแม่เหล็กเซรามิกใส่เอาไว้ครับก็คืออาจจะกำลังของมันน่ะถ้าวัดค่า
อ๋อเออ
K มันอาจจะ5โอเคครับผมแต่มิลลิโวลต์ที่ออกกันเป็นออกบางมากครับผมเคยวัดออกบางบางกว่า
อืม
single coil อีกครับผม อืม
อืม
อืมครับ ไม่เหมือนตระกูลหลังๆครับผมครับอืม
งั้นแสดงว่าเขา อาจจะแบบว่าใส่เขาเรียกว่าอะไรอะใส่คู่กันมั้งแล้วใส่กับอันอื่นเหมือนกับใส่กับตัวอื่นอะแล้วมันก็เลยนี่
อืมอืม
มันก็เลยมีอาจจะแบบ
ครับนั่นแหละก็
เบา
น่าจะ
ครับก็เหมือน ก็ยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งก็เป็นก็เหมือนของอิงวี่ครับผมดีมาซิโอรุ่น DP อะไรของดีไอของอิงวี่เองครับผมนั่นแหละเห็นไหมครับก็ไม่ได้แรงมากนะครับผมถ้าใครเคยเล่นนะครับผมแต่มันรองรับก็คือกำลังแอมที่มหาศาลครับผม100 วัตต์200 วัตต์นี้มันรับได้สบายเลยครับผม
อืม
อ่า
อืม
ครับมันเป็นระบบ noiseless ครับผมแต่เอาผู้ไอคือค่ามิลลิโวลต์ของมันคือไม่ได้แรงแต่ถ้าอาจจะถ้าวัดค่า K อาจจะแรงครับผมแต่ที่ผมเคยบอกกับผมแม่เหล็กเขากำลังของเขาอ่อนครับผมเขาใช้ค่า K สูงก็จริงครับแต่แม่เหล็กก็อ่อนมากครับที่เขาใส่เข้าไป
อืม
กำลังมันก็เลยไม่ค่อยมีครับผม แค่รองรับคือเขาทำให้รองรับสำหรับว่ากำลังวัตต์สูง เสียง overdrive ที่แรงขึ้นรับเสียงแตกอะไรพวกเนี้ยครับผมสูงขึ้นได้ครับแต่ว่าถ้าเล่น
อืม
clean เปล่าๆนี่ผมบอกเลยครับผมคอยปกติยังดังกว่าอีกครับ
คืองี้แสดง ว่ามันผมว่ามันน่าจะเป็นฟีลนี้ไหมหมายถึงว่าในตัวมันน่ะมันจะคัดอะไรบางอย่างออกพอมันคัดออกปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเบากว่ามันไม่ได้
single coil ปกติเนี่ย ใช่ครับ
open แต่ว่าโอเคคุณก็มันก็จะรองรับต้นทางหมายถึงว่าปลายทางก็ขยายเอาให้มันหนา
อ่า อ่า
อืม
เอาให้มันไอ้นี่เอา
อ่าใช่ครับ อ่า
น้อยเพิ่มน้อยเพิ่ม
ใช่ครับ
boost เพิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้
อ่า
อา
น่าจะ
ใช่ครับมันครับแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลรุ่นหลังมาเหมือนอยู่ใน Deluxe เหมือน N3 N4 อะไรพวกนี้มารุ่นหลังๆเนี่ยครับผมอันนี้จะดังแรงขึ้นเลยครับเบนเพราะว่าเขา up แม่เหล็กขึ้นมาครับผม
อืม
เออถ้าคลาสสิกนี่คือ ทุกรุ่นเลยครับที่ผมเจอเขาจะบอกว่าบางครับผมบางคนก็ว่าเออ โมให้แรงขึ้นได้ไหมผมว่าถ้ากล้าได้กล้าเสียผมทำไม่ได้แต่ว่าถ้าทำแล้วก็คือถ้าคุณคิดจะขายต่อคือขายยากเลยครับ อืม
มันก็ขี่
อืม
นั่นแหละ
ช้างจับตั๊กแตนอะถ้าอย่างงั้นนะเพราะว่าถ้าพอโมให้แรงปุ๊บ noise มันก็จะตามมาขึ้นถูกเปล่ามันก็จะไม่
ใช่ครับ
อืม
กรองดิ
เออ
ใช่ไหม
ค่าก็น้อยก็ไม่ถึงกับมากครับเบนเพราะว่ามันเป็นสองชั้นครับผมมันเป็นอนุกรมมันครับผมมันเป็นเหมือนน้ำมันครับผมแต่ว่าเสียงที่มันออกมาเป็นเสียงจะแรงขึ้นแล้วก็มีความปึกปึกของเสียงก็คือมันจะอาบับหน่อยครับผม
อ๋อ
นี่คือปัญหา ดังขึ้นแน่นอนครับผมถ้าโมลวดมากขึ้นครับผมมันดังขึ้นไม่เหล็กโรชาร์จแหมแรงขึ้นทำได้ครับเป็นแต่เสียงที่ออกมาคือมันจะดังอันนั้นตันๆหน่อยครับผม
อืม
มันไม่โปร่งไงเออ
อืม
ประมาณนั้นครับ